เขียนได้
เขียนให้สดๆเขียนให้สดๆอืม
เขียนสดๆไปเลย ศูนย์หลักหน่วยไปเลยเล็กละ
อืม
แต่ไม่บอกว่าลางบนหรอกให้ซื้อลอตเตอรี่หกศูนย์
อืมให้ซื้อลอตเตอรี่นะ ให้ซื้อลอตเตอรี่
ตัวบน อืม เอาแบบนี้เนาะก็เบื้องต้นก่อน
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
เอาแบบนี้ก่อน
ลุงมาแปลกเอาแบบนี้นะเห็นไหม
แบบแบบนี้ก่อนนะ
อืมแปลกๆนะงวดนี้ <laughs> มีขีดมีขีด
ก็เขียนแบบนี้ไปก่อน
ขีดคืออะไร
ขีดเดี๋ยวค่อยหาช่องว่างใส่
ช่องว่างในหัวใจ
เดี๋ยวว่าเราจะเอาตัวไหนใส่
อ๋อ
จะเอามุมมองนาทีแรกหรือเปล่า
อืม
นั่งคิดอยู่ว่าจะเอามุมมองนาทีแรกใส่หรือ
อืม
ก็ก็ปกติผมจะเซตไป มุมมองผมจะมีอยู่สามจุด
ครับ
นี่ผมจะเอามุมมองมุมมองแรกนะ มุมมองมุมมองแรกที่ คือยังไงก็ทิ้งไม่ได้อยู่อยู่ตรงกลาง
ครับ
มุมมองที่สองคือเลขโจทย์เก่าเลขตัวเก่า
สิบนาทีพอ
เลขวังน้ำมนต์ก็จะเป็นเซตของหนึ่ง คนดังเขาก็ไปใช้แล้วล่ะ <laughs> ก็
อืม
ก็ปกติเขาจะที่ผมเคยบอกว่า หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
แล้วก็จะมีโซนเลขโบราณเข้ามาแทรกอีกอ่านี่โซนหนึ่งนะและโซนที่เรามองไว้คือมองไว้คือเราทิ้งไม่ได้คือมองไว้
ครับ หมดแล้ว
ถ้ามีอะไรอีกเนาะโซนหนึ่งเนาะผมจำไม่ได้แล้วผมเพิ่ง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 ส่งออนไลน์เพิ่งเสร็จล็อตแรก นะครับนี่เห็นไหมมาแล้วคอมเมนตาซ้ายแล้วเห็นไหม
ตึกตักตึกตัก
เอาแล้วรู้สึกว่าจะมีลุ้นแล้วล่ะ
หรือวันสุดท้ายอาจจะเขม่นคู่
คอมเมนคู่เป็นเรื่องเลยนะงาน
เป็นเรื่องกันนะ
เป็นเรื่องเลยนะถ้าคอมเมนคู่กันนี้มาดีมันทางโล่งดี
เอาข้างเดียวไปก่อน ครับ
ทางสายเปลี่ยวเลย
นี่ไงนี่ไงผมได้แล้วนี่ไงเหลือใบเดียวนะ
อย่ามาเล่นกับผม
เออ
เป็นพระเจ้าหรือไงจะได้รู้ว่าเลขดับไม่ดับ
หืม
เห็นออกมาทุกที
แปดแปดหกศูนย์เหรอ
โอ้โห
แปดหกศูนย์
แม้แต่ผมยังไม่รู้ว่าเลขออกอะไรอะ
อืม
เลขมันมีตำราที่ไหนว่าดับไม่ดับ มันไม่มีเลขมันมีแต่จะออกไม่ออก
เอ ออารมณ์กำลังจะดีใครมายั่วลุงอีกแล้วเนี่ย ฮะ
หาดับศูนย์ผมจะซื้อศูนย์ศูนย์กับ
อันนี้ผมได้แล้วเนี่ยใบหนึ่งเนี่ย
หกศูนย์ หกศูนย์นี่แอดถัดจัดแล้วนี่
เออนี่ <laughs> เอา <laughs> เออ
อ้าว
พอแล้ว
นี่ก็ อืมต้องต้องมีอะไรละผม
ทิ้งท้าย อืม
นะครับอยู่ประมาณนี้นะใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
อ่า
ไม่ชอบก็จัด
อ่าแล้วคุยสนุกสนุกนะ
รถรถแอดถัดนะศูนย์หกอาจจะพ่วงเบอร์โทรกับพศ
อ่า เอ๊ ขับรถขึ้นไปฝั่งตะวันออกด้วยนะ
รถหันหน้าไปทางตะวันออกด้วย
เออ
ผมว่าอยู่ในรถผมแหละถ้ารถรถผมมันจะมี เจ็ดศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์เนาะ
ใช่
มีเขามีเขา
รวมตัวกันหมดอ่ะ
พศผมก็ศูนย์หก
ไม่เข้าใจเลยทีเดียว
ศูนย์สองก็ใช้ได้ผมลองอยู่ ลองลองศูนย์สองผมก็ชอบ ไม่รู้นะ แกพวกเลขดับมันก็ไม่ไม่ได้เงินหรอกไอ้พวกไม่เล่นเลขดับเห็นแต่เสียเงินนะนะ
อืมมีเลขดับมาตัดให้ลุงหน่อยเออ
เออ ตัด ลองตัดจ่าจ่ามาให้สักตัวสิเลขดับ
เออมีเลขดับตัดให้จ่าจ่านี่ตัดเลขลุงออกให้หน่อย
ก็ไม่รู้จะพูดไงน้อยไอ้คนทุกคนส่วนมากก็ไม่รู้ว่าหวยออกอะไรหรอก
ครับ
เลขมันมีเก้าสิบตัวถ้าหนึ่งถึงศูนย์น่ะ ไปบอกว่าดับศูนย์นะบังเอิญซวย ไปพูดเลขตัวที่มันจะออกเป็นเลขดับ นี่ครับมันประมาณนั้นน่ะคนถ้าคนจะมีโชคก็มีคนส่งโชคประมาณนี้เราไม่ว่ากันหรอกเพราะว่าเป็นความคิดคนละอย่าง
ครับ ครับ
คือผมจะไม่มีตำราไม่มีอะไรกำลังวันผมก็ไม่รู้จัก เลขดับก็ไม่รู้จักนี่เป็นแบบนี้
ตาย เนี่ย ที่หายไปนานเรื่องจริงนะ
หายไปนานนะหนึ่งร้อยนี่หายไปนานแล้วนะ
อืม
อันนี้ผมไม่รู้ดู คิดคิดอยากจะให้ดูเฉยๆผมก็ไม่รู้นะว่าจะออกอะไรหรอก หนึ่งร้อย มันมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งของกลุ่มสามตัวหัวมันก็ซ้ำๆเหมือนซ้ำๆซ้ำเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ
แต่ผมเห็นอยู่แล้วจุดหนึ่งแหละผมยังไม่ได้ไปถอดอยู่
อืม
เห็นเขาซ้อนซ้อนมุกให้เราดูอยู่เอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอ เลขจะมาตัวหน้าคล้ายๆตัวเก่าแบบนี้
ครับ
มากลุ่มนี้คือเซตเขามองไปที่ คือมัน set zero นะคือมุมมองที่เรามองไปแล้วบางครั้งมันเป็นบนมันลงล่างเป็นล่างขึ้นบนนะ
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องระวังว่า
อ่า
มันอาจจะสลับตำแหน่งกันได้ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
ครับ
แต่มุมมองเราตั้งแต่ต้นจน ตั้งแต่งวดที่แล้วจนงวดนี้คือยังไงก็ยืนยันอยู่ประมาณนี้ละ
กระต่ายขาเดียวเหมือนเดิม
อืมคือถูกไม่ถูกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีก
งวดเนี้ยชอบโดนัทจะกินโดนัทงวดเนี้ย
โดนัทนี่ชอบมากงวดนี้
<laughs> จะกินโดนัทงวดเนี้ย
มาแล้ว
อืม
ชำนาญไทยสกุลสี่ดับบนสองตัวแล้ว
เอาไปเลย เออ
พูดลำบาก พูดกับพวกเลขดับนี่
อืม เออ
เออเอาจัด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 หนัก
อืม เอาสองตัวจัดหนักเลยเอา
ถูกไม่ถูกไม่รู้ชอบแบบนี้
ไม่รู้ชอบแบบนี้
ชอบหวยแบบนี้
อืม อะไรชอบดับมันชอบมานะ <laughs> เอ้ยเฝ้าหาเด้อ อ่า ชัดไหมท่านผู้ชมชัดไหม อืม
ผมจะซื้อตัวดับนี่แหละ
อืมเดี๋ยวซื้อตัวดับ
เอาวัดตัวไหนผมจะซื้อตัวนั้น
วัดกันดู อืม
เอาเอา เบื้องต้นเบื้องต้นอย่าเพิ่งเอาหกตัวนะเอาสองตัวก่อน
ลุงจะเพิ่งอารมณ์ร้อนนะลุงไม่ไหวนะ <laughs> เดี๋ยวความลับแตกเอาไหมเอาไหม
เอาเดี๋ยวความลับแตกเนาะ ว่ามันจะได้สามตัวนะอารมณ์แย่มาเรื่อยๆได้สามตัวนั่น
ไม่เอาอย่าเล่นมุกนี้ผมรู้แล้ว อืม
<laughs>
อ้าว
ไม่มันเป็นความรู้สึกชอบเฉยๆออกไม่ออกไม่รู้เป็นชอบตั้งแต่วินาทีแรกที่หวยออกแล้วล่ะ
ครับ
ก็เห็นรูปหน้าปกแล้วก็ชอบเลยอ่ะ โดยที่ตัวหน้าก็ก็น่าจะโดดเด่นแล้วนะเขียนไว้แล้วล่ะ
เป๊ะ
นะครับไม่รู้นะ
เขาเรียกว่าเป๊ะเวอร์
เราก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรหรอก
<laughs> ครับ ก็สไตล์ขี้โม้
อืม
ฟลุกอย่างเงี้ยนะ
คือมันต้องมีที่มาที่ไปอ่ะ
ครับ
คือปกติเราไม่รู้มันดังอะไรก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเราจะดูตามรูปดูตามรูปเราที่แปลได้ไอ้รถลูกชิ้นผมก็ผมมองเป็นรถปลาหมึก
<chuckles>
ถ้าเป็นลูกชิ้นก็ต้องมีลูกชิ้นปลาเหรอวะ
ครับ
ผมว่างี้ <laughs> ต้องไปแบบนี้เลย
ครับ
มันต้องไปแบบนี้
อืม
นะครับศูนย์เก้าสี่ก็เป็นตัวชูโรงอยู่นะถ้าหลักถ้าจะเขาจะกระโดดขึ้นบนว่าอยู่ข้างบนไม่มีอะไรถ้าศูนย์เขาศูนย์เข้าแทรกก็จะมีประมาณแปดศูนย์สี่
ครับ
เจ็ดศูนย์สี่
ครับ
ศูนย์เก้าสี่นะอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอกถ้าศูนย์แทรกบนนะล่างก็สลับกับตำแหน่งกันลงมาข้างล่างมุกมุกมีมุก
เอ๊ะวันนี้อูฝันจริงนะ
ทุกอย่างมีมุก
อืมใช่ฝันตั้งแต่ต่องวดเลย
ไม่อยากเขียนเลขนะงวดนี้ไม่ค่อยอยากเขียนเลขจริง
ฮ้องไห้ทีหลัง
ครับ
บ่มีผู้ใดบอก
จริงๆผมไม่ค่อยอยากเขียนนะผมอยากจะเขียนแต่แปรปกอะ
อาจารย์ให้เพิ่นไปฮ้อง
อืม
แต่ว่าเป็นเลขที่ชอบนะไม่ได้ไม่ไม่รู้ว่าออกอะไรหรอกเป็นเลข
ไว้ แม่อยู่ใต้
ครับ
ที่ชอบเฉยๆชอบ
ชอบก็เขียนตามใจนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไร
คือเขียนก็อยู่ในอาจารย์แม่น่ะล่ะแต่เป็นเลขที่ชอบ
ครับ อืม
นอกนั้นใครจะแปลงไปเป็นอะไรก็ว่าไปนะนิดๆหน่อยๆลดแต้มขึ้นแต้มก็ว่าไป
อาจจะ ใช่ครับ
นะเป็นไปได้หมดนะครับก็
เป๊ะเวอร์ <chuckles> วันนี้
ฝันไฟไหม้บ้านดีไหมใช้เบื้องต้นก็บ้านเลขที่จ้ะบ้านเลขที่อะไรก็ว่าไป
ครับ
อ๋อฝันว่าเอาอะไรแน่กับลูกกลมๆไม่ได้หรอก
มันเอาอะไรมาวัดกันไม่ได้หรอกครับ
มันมันไม่ไม่มีใครรู้ว่าจะออกอะไรหรอก
ครับ
<laughs> คือถ้ารู้จริงๆคงรวยไปแล้วล่ะอันนี้คือวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์
อืม ครับ
วิเคราะห์ไปตามฝันบ้างวิเคราะห์ไปตามเซนส์บ้างก็พอจะช่วยได้เนาะ
ครับ
คือสำหรับโอ้โหเริ่มคอมเมนต์ถูกตัวแล้วมั้งเนี่ย
อืม
สามตัวด้วยน่ากลัวนะวันนี้
<laughs>
เออใส่แหวนเพชรก็ติดศูนย์ไว้เลยจะรูดศูนย์ได้
ถามความฝันก็มีแต่
มีโชคมีลาภแล้วจะมีลูกเต้าหรืออะไรอยู่มีโชคมีลาภแน่นอนใส่แหวนเพชร
สู่ เนาะ ใช่ครับ
กรอบไม่โชว์นะยังไม่โชว์เลยยังไม่ได้ดู
อืม ใจเย็น
จะโชว์หรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวเพราะเป็นเลขสับตำแหน่งอยู่
ๆ ใช่ครับ
เลขสับทางสับตำแหน่งถ้าไปดูกรอบเก่าก็จะพ่วงหนึ่งเยอะมากเลย
ครับ
ทิศทางไม่รู้ไปยังไงไปยากมากเราต้องมาเซตกลุ่มเอา
ครับ
คือเบื้องต้นเราเอาสองตัวก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปเอาสามตัวมันยากยากมาก
อ่า
คือเป็นถ้าสามตัวมันเป็นฝืนธรรมชาติมากนะ
อืม
ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวตัวที่สามค่อยว่ากัน
อ่า
ไม่ได้เลยอ่ะ ห้ามทิ้งนะอาจารย์แม่งวดนี้
แต่ใครชอบอาจารย์แม่ก็จับอาจารย์แม่
ส่วนตัวผมชอบกระทะกับหม้อ
อ่า แค่นั้นแหละ
ศูนย์นั่นแหละ
อืม
คือไม่ต้องว่าผมไปเอามาแต่ไหนคือผมดูกับรูปปกลอตเตอรี่มีกระทะกับหม้อก็จัดไปเลย
ดีนะไม่เห็นล้อรถเมล์อีก
สองพันนะ ตากระตุกเหรอเข้าหกแปดก็ดีเบอร์โทรผม
อืม